ฟังก์ชันใหม่โคตรเจ๋งนะครับ อยู่ในหัวข้อของลูกค้านะครับ จะใช้ได้เฉพาะคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เจ๋งยังไงนะครับ เป็นการ broadcast นะครับ ข้อความทีละมากๆไปหาลูกค้านั่นเองนะครับ ผมได้ลองใช้แล้วนะครับ มีคำสั่งซื้อมาด้วยนะครับ ส่งข้อความไปหาลูกค้านะครับ ในหัวข้อต่างๆ ที่ TikTok กำหนดมาให้นะครับ สามารถ broadcast นะครับ ข้อความไปให้ลูกค้านะครับ ตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือลูกค้าที่หายไปนานนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ ผู้ซื้อใหม่นะครับ ลูกค้าที่ซื้อซ้ำ ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามที่มีอยู่และ Active อยู่ก็คือยังมีการใช้งานอยู่นั่นเองครับ เราสามารถสร้างแผนตามหัวข้อพวกนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ทดสอบนะครับ ส่งไปแล้วนะครับ หัวข้อลูกค้าที่หายไปนานเนี่ย นี่นะครับ ผมได้ส่งข้อความนะครับ ไปให้ลูกค้าที่หายไปนานเนี่ย 15,206 คนนะครับ มีผู้ที่อ่านแล้วเนี่ย 2,271 คนนะครับ ส่งไปที่ลูกค้าประจำนะครับจำนวนคนนะครับ 916 คนนะครับ ผู้รับที่อ่านนะครับก็คือ 166 คนนะครับ มีคำสั่งซื้อ 5 คำสั่งซื้อแบบฟรีๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ